ครับ สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัย จ้นโทน รหัส 052 อายุ 67 ปี อาชีพพ่อบ้าน วันนี้ผมจะมาแสดงความรู้สึกที่ได้เข้ามาเรียนหลักสูตร วิทันตสาสมาธิ ที่ผมเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะหาทางในการรักษาโรคพาร์กินสัน โดยใช้การบำบัดทางพลังจิต ซึ่งตอนนี้ทรมานมากครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องการทราบรากเหง้าของพุทธศาสนา บุคคลที่แนะนำให้มาเรียนก็คืออาจารย์ไพโรจน์และอาจารย์สมทรงนิวาสานนท์ ความรู้สึกในการเรียนหลักสูตรนี้ คือทำให้เราได้มีการพัฒนาในการควบคุมอารมณ์ การแก้ปัญหาการต่อต้านการทำสมาธิ ขั้นตอนในการทำสมาธิ ผลลัพธ์ที่ถูกวิธีตามบริบทต่างๆ รวมถึงการมีวินัยในการลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เป็นหลักสูตรที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกจิอาจารย์ต่างๆที่อยู่ภายในประเทศไทย และได้ปฏิบัติกันอย่างเข้มข้น ทำให้เกิดการยอมรับจากบุคคลภายในประเทศและต่างประเทศ เป็นเวลานานกว่า 60 ปี ความประทับใจในการเรียนออนไลน์ ครับท่านพระอาจารย์ท่านก็มีความเป็นศิวิไลโดยการประยุกต์ การนำเอานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว มาปรับใช้ในการเรียนการสอน ทั้งเตรียมการทางด้านบุคลากร ที่มากด้วยประสบการณ์อย่างพร้อมเพรียง และสะดวกต่อการลดอัตราเสี่ยงในการที่จะไปเรียนที่ห้องเรียนที่กำหนดทำให้นักศึกษาต้องวางแผนในการเรียน ซึ่งเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเอง โดยปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถาบันอย่างเคร่งครัด ประโยชน์ของสมาธิทำให้มีความรอบคอบในการทำงานมากขึ้น ลดความเครียดทำให้อารมณ์ดี สุดท้ายทำให้ผลผลิตออกมาดีเยี่ยมสู่สังคมครับ